ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี หนึ่งนะครับมาแนะนำแชร์ประสบการณ์ในการเข้าร่วมประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องตรวจสอบทรัพย์จากเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับรายละเอียดการตรวจสอบเดี๋ยวจะมาขยายนะครับอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าทรัพย์ประมูลวันไหนนะครับ เราก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อออกดูสถานที่จริงนะครับว่า ปัจจุบันสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับก็แนะนำให้สำคัญเลยนะครับให้ลงพื้นที่จริงนะครับดูว่าเรามีความสนใจแล้วก็ก็เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อถึงวันประมูลนะครับช่วงเช้าเราก็เข้ามาตรวจสอบว่าทรัพย์เราน่ะ มีการประมูลไหมวันนี้นะครับเมื่อทราบแล้วเราก็ดูลำดับที่นะครับดูว่าต้องวางเงินมัดจำที่เท่าไหร่นะครับ ข้อมูลการวางเงินมัดจำนี้ก็จะอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับเราก็เตรียมไปนะครับ เราก็จะกรอกข้อมูลเฉพาะแปลงที่เราสนใจนะครับแล้วก็เตรียมเงินไปให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อกรอกเอกสารแล้วเสร็จ เงินนี้นะครับถ้าเราประมูลได้นะครับก็จะถูกเอาไว้เป็นเงินมัดจำนะครับที่บังคับคดีเขาจะไม่คืนให้นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมอบป้ายให้เราเข้าร่วมประมูลนะครับแต่ภาพในการประมูลเราไม่มีนะครับเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายทำเมื่อเราประมูลแล้วเสร็จนะครับเขาก็จะเรียกเรามาทำสัญญานะครับทำสัญญานี่ต้องชำระเงินภายในสิบห้าวัน ถ้าเราไม่สามารถที่ชำระได้ภายในสิบห้าวันเนี่ยเราก็สามารถเขียนคำร้องเพื่อยืดระยะเวลาได้เก้าสิบวันนะครับตามที่ แจ้งรายละเอียดใน อี พี นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม